สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่พระธาตุนาดูนกันนะครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่จะเรียกสถานที่ตรงนี้ว่าพุทธมณฑลอีสาน และตรงที่เรายืนอยู่นี้คือหน้าพระธาตุนาดูนนะครับ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานะครับ ซึ่งมีความเป็นมาอย่างไรนั้น เรามาฟังกันนะครับ โดยจากการบรรยายของนักวิชาการที่ติดตามไปด้วยในการไปทัศนศึกษาครั้งนี้นะครับ ได้อธิบายไว้ว่า อำเภอนาดูนนะครับ เป็นแหล่งอารยธรรมโบราณแห่งหนึ่งที่มีประวัติอันยาวนาน โดยบริเวณที่ตั้งของอำเภอนาดูน คือเมืองจำปาสีที่เจริญรุ่งเรืองในสมัยทวารวดี เมื่อประมาณพุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 15 ซึ่งมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีที่ค้นพบมากมาย สรุปความได้ดังนี้ครับ หลักฐานอารยธรรมจำปาสีในอดีตกาลสันนิษฐานได้ว่ามีความเจริญรุ่งเรืองมาสองยุคคือ ยุคทวารวดี ระหว่างพุทธศักราช 1000 ถึง 2000 ยุคลพบุรี ระหว่างพุทธศักราช 1600 ถึง 1800 ในราวพุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 16 ภายในตัวเมืองและนอกตัวเมือง มีเจดีย์สมัยทวารวดีอยู่ 25 องค์ ซึ่งขณะนี้ได้ขุดค้นพบแล้ว 10 องค์นะครับ เจ้าผู้ครองเมืองนครจำปาสี นับตั้งแต่สมัยพระเจ้ายศวรราช ได้สร้างสถานที่สักการะบูชาในพิธีทางศาสนาพราหมณ์และพุทธ เช่น เทวาลัย ปรางค์กู่ เป็นต้น ซึ่งถือได้ว่าเจริญรุ่งเรืองทั้งในด้านศาสนา วัฒนธรรม และการปกครอง จนถึงขีดสุดแล้ว ได้เสื่อมถอยลงจนถึงยุคอวสาน ในสมัยพระเจ้าฟ้างุ่มแหล่งหล้าธรณี การขุดพบองค์พระธาตุนาดูนนะครับ ในปีพุทธศักราช 2522 กรมศิลปากรในตำบลนาดูนได้ขุดพบพระบรมสารีริกธาตุจากเนินดินที่เป็นซากโบราณสถานในบริเวณที่นาของนายทองดี ปวะภูตา ราษฎรบ้านนาดูน ท้องที่หมู่ที่ 1 ตำบลนาดูน อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม ได้พระพิมพ์ต่างๆ เป็นจำนวนมาก ข่าวการขุดพบพระพิมพ์ดินเผาได้แพร่กระจายออกไป ทำให้ประชาชนที่ทราบข่าวเดินทางมาขุดค้นอย่างมากมาย และหน่วยศิลปากรที่ 7 ขอนแก่น ได้เข้ามาทำการขุดแต่งโบราณสถานตรงที่ขุดพบพระพิมพ์เพื่อรักษาสถูปองค์เดิมไว้ แต่การกระทำไม่สำเร็จเพราะฝูงชนจำนวนมหาศาลได้เข้ามาแย่งชิงค้นหาพระพิมพ์ เจ้าหน้าที่หน่วยศิลปากรที่ 7 ขอนแก่น ต้องยุติการขุดแต่งและปล่อยให้ประชาชนขุดหาต่อไป จนกระทั่งวันที่ 8 มิถุนายน 2522 นายบุญจันทร์ เกตแสนศรี นักการภารโรงสำนักที่ดินอำเภอนาดูน และได้ขุดพบสถูปพระบรมสารีริกธาตุที่สัณฐานดังเกล็ดแก้วประดิษฐานในผอบสามชั้น ชั้นในเป็นทองคำ ชั้นกลางเป็นเงิน ชั้นนอกเป็นสำริด สวดซ้อนกันเรียงตามลำดับ และบรรจุอยู่ในสถูปจำลองอีกชั้นหนึ่ง เป็นสถูปโลหะ ทรงกลมสูง 24.4 เซนติเมตร ถอดออกเป็นสองส่วน ส่วนยอดสูง 12.3 เซนติเมตร ส่วนองค์สถูปสูง 12.1 เซนติเมตร นอกจากนั้นที่ด้านหลังพระพิมพ์ บางองค์ยังมีจารึกเป็นภาษาขอมโบราณและมอญโบราณ รัฐบาลได้เห็นความสำคัญของศิลปะโบราณวัตถุเหล่านี้ จึงได้ดำเนินการก่อสร้างพระธาตุนาดูนขึ้น เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุโดยบริเวณรอบๆ ชาวจังหวัดมหาสารคาม คาดการณ์ว่าอุบัติการณ์ของพระบรมสารีริกธาตุครั้งนี้ เป็นนิมิตหมายอันดีแก่ชาวจังหวัดมหาสารคามอย่างยิ่ง สมควรสร้างพระสถูปเจดีย์ประดิษฐานไว้ให้ถาวรมั่นคง เป็นปูชนียสถาน และเป็นสิริมงคลแก่ภูมิภาคต่อไป และเพื่อสืบทอดพระบวรศาสนาตามแนวทางแห่งบรรพชน จึงจัดสร้างโครงการพุทธมณฑลอีสานขึ้น เพื่อเป็นศูนย์กลางของพระพุทธศาสนา ศิลปะวัฒนธรรมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีระยะเวลาดำเนินการตั้งแต่พุทธศักราช 2525 ถึง 2529 ประกอบด้วยสถานที่สำคัญคือ เจดีย์พระธาตุนาดูนที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ
และยังเป็นที่ศูนย์รวมจิตใจของชาวอีสานอีกด้วย ก็ขอจบการบรรยายแค่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ